พื้นนะครับได้ครับโอเคครับ
เมตรครับ
อย่างนั้นแหละครับ
ติดตั้งยังไม่
เห็นไหม
ในอนาคตอาจจะ
พอเห็นไหม
ให้ดู
เห็นปะ
เอาชิมถ่ายรูปไหม เอาละถอดแว่นถอดแว่นไหม เออนั่นแหละ
เห็นไหมลูก
เห็นไหม ข้างล่างเห็นไหม
ดูลูกมาถึงนี่แล้วดู
ดาวอะไรเนี่ยดาวเสาร์ครับ เดี๋ยวเราคนน้อย
แบ่งมาดูได้ครับแบ่งมาได้ครับ
ขึ้นมา แปลว่าท้องฟ้าจำลองออกมาแล้ว
อ้าวนี่เพิ่งมาครับ ทุกเลยครับ
ตั้งแต่6 โมงเย็นนะคะ
ช่วงนี้แบบขอดูดาวยัง มันสร้างมาหลายปีแล้วครับ10 ปีแล้ว
ถึงอ่ะ
ค่อยๆ
วันนั้นหนูมาทัศนศึกษาอยู่
ยัง จะเปิดหน้าปีหน้าถ้าเทพมาเมื่อไหร่
ดาวเสาร์แบ่งมาดู
อันนี้กล้องใหญ่ เข้าแถวตรงนี้
อันนั้นกล้องอะไร
แหวนไหมเส้นของแหวน
พอดีเลย
ช่องว่าง
หมดไปเยอะแล้วนะ เนี่ยมาทีหลังนี่คนหมดไปเยอะ
เป็นท้องฟ้าจำลอง
โอ้ตอนแรกคนแน่นมาก
แน่นมากเลย
ครับ เป็นน้ำแข็งเคลือบเวลานะมันก็เลยสะท้อน
แข็งกับโคลน
ครับ ครับผมเปิด ปิดมาตลอดเลย
วันนี้ก็ไกลกว่าวันที่ใกล้สุดราวๆสัก300,000 กิโล 300,000 400,000 กิโล
ที่นี่วันเดียวเองนะ
ครับผม
ที่ปกติ
ดีมันสว่าง
ปกติมันจะสว่างไล่เลี่ยกับดาวไล่เลี่ยกับดาวดวงล่างลงมาที่เป็นสีแดงๆดาวแอนทาเรสเขาจะเรียกว่าคู่แข่งดาว ตัวนี้ ไม่มีอันนี้ขึ้นไปจากห้องจำลองทั้งสิ้น
ยังไม่ดู
อ๋อ กำลังจะถ่ายนะฮะ
บรรยากาศการดูดาวเสาร์ที่จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นอย่างไรบ้างครับ
คนละรุ่นเดียวกันหรือเปล่าครับ
ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ดาวเสาร์เข้าใกล้โลกมากที่สุดนะครับก็เห็นชัดเจนนะฮะก็บรรยากาศก็คือมีผู้มาร่วมงานเยอะเยอะมากพอสมควรนะครับตอนนี้เริ่มทยอยกลับเพราะว่าดึกมากแล้ว ครับเราก็ได้เห็นทั้งดาวเสาร์ดาวอังคารดาวพฤหัสอย่างชัดเจนนะครับดาวอังคารกับดาว เสาร์ก็จะสามารถเห็นได้ชัดเจนไปอีกช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะยิ่งดาวเสาร์คงอีกหลายเดือนนะครับดาวอังคารขณะนี้ค่อยๆถอยห่างออกไปนะครับแต่ว่า จะมีขนาดใหญ่ที่เห็นได้ชัดด้วยกล้องดูดาวอย่างที่เราใช้อยู่เนี่ยอีกประมาณสักมากกว่า1 เดือนครับ
สำหรับ การจัดกิจกรรมในวันนี้เนี่ย ถือว่าได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับก็มากกว่าที่คาดไว้นะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของการประชาสัมพันธ์ซึ่งทำได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ผมว่าที่สำคัญคือคุณพ่อคุณแม่ตื่นตัวแล้วก็พาเด็กๆมา ดูดาวกันนะฮะเพราะว่าถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาแล้วก็ทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการ เรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์อย่างดี
สำหรับท้องฟ้าที่ฉะเชิงเทราวันนี้มี เมฆมารบกวนบ้างไหมครับ
ก็มีเมฆมากพอสมควรนะครับ แต่ก็เปิดเป็นช่องๆนะครับ แล้วก็พอดึกขึ้นก็เมฆค่อยกระจายตัวไปครับ
วันนี้ความชัดเจนของดาวเสาร์เนี่ยมีความชัดเจนมากน้อยขนาดไหนครับ
วันนี้ก็เห็นดาวเสาร์ได้ค่อนข้างชัดเจนมากนะครับ แล้วก็ด้วยกล้องขนาดกลางที่เรามีอยู่เนี่ยสามารถเห็นรายละเอียดต่างๆ บนตัวดวง แล้วก็เห็นดวงจันทร์ถึง 6 ดวง
คือเห็นรายละเอียดของดาวเสาร์
ได้ชัดเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Cassini Division ในแหวน หรือว่าแถบเมฆหรือว่าแม้กระทั่งดวงจันทร์บริวารนะ6ดวงด้วยกัน
คือเห็นครบองค์ประกอบเลยใช่ไหม
ครับครับ
คือเราใช้เล็งก่อนนะเพราะถ้าเกิดเราใช้กล้องใหญ่ไปเล็งเลยเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าเราเอามุมเล็กๆเนี่ยของกล้องเนี่ยไปมอง